สวัสดีค่ะทีเค
สวัสดีครับ
ก็วันนี้เป็นวันยังเป็นวันซ้อมอยู่นะคะเป็นยังไงบ้างคะเอาช่วงซ้อมก่อนค่ะสภาพร่างกายสภาพตัวเองสภาพสนามเป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็โอเคนะครับ ก็ถือถือว่าเอาจริงคือถือว่าค่อนข้างดีครับ คือแบบเอ่อแมตช์นี้เคไม่ค่อยได้ซ้อมเลยครับที่ผ่านมาสองวันเคไม่ได้จับไม้กอล์ฟที่ผ่านมาสามอาทิตย์เคแบบเคซ้อมกอล์ฟน้อยมากเพราะว่าเคต้องตั้งใจเรียนใช่ไหมครับแต่ว่ามันเหมือนเป็นแบบมันเป็นมุมใหม่อะครับเพราะว่าเคไม่เคยรู้สึกแบบสดชื่นหรือแบบอยากตีกอล์ฟมากกว่าช่วงนี้มาก่อนเลยครับเพราะหลังจากที่ไม่ได้ตีมานานนะครับมันแบบอยากกลับมาตีแต่ว่าแบบสมมุติเคมา เก็บตัวไว้อยู่ที่นี่สองอาทิตย์พอมาถึงแข่งจริงมันก็เหนื่อยแล้วมันก็เบื่อครับแต่ว่าเคเคเคถ้าแมตช์นี้โดยเฉพาะถ้าแมตช์นี้ดีๆเคสามารถเคมองเห็นตัวเองทำอย่างนี้ได้อีกในอนาคตครับที่แบบก่อนแข่งไม่ต้องซ้อมแบบแบบสิบเอ็ดชั่วโมงทุกวันนะครับ
พูดถึงรายการนี้หน่อยค่ะมีความยากหรือความแตกต่างจากรายการอื่นๆที่ทีเคเล่นมาไหมยากเหมือนแบบโปรไหมหรือหรือตัวผู้เล่นเองเนี่ยยากยังไงบ้าง
เคว่าก็เอ่อถ้าสภาพสนามนะครับอมตะก็เป็นสนามที่ดีมากครับเคว่าความมันมีความยากของมันอยู่แล้วครับเพราะมันเป็นสนามที่ดีแต่ว่าสำหรับนักกีฬาเคก็รู้ว่ามันมีนักกีฬาเก่งๆหลายคนเลยครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อพี่ๆรุ่นเอ่อรุ่นพี่ทีมชาติที่เคเคยตีด้วยเคก็รู้ว่าเขาตีได้ดีขนาดไหนแล้วก็นักกีฬาต่างชาติมีอีกตั้งหลายคนครับเคก็รู้ว่ามันแมตช์นี้ถ้าจะแชมป์ไม่ง่ายเลยครับ
ในฐานะที่เราก็เป็น ranking โลกอันดับดีสุดนี่เรากดดันไหมคะที่จะแข่ง
ก็เคก็พยายามไม่คิดแหละครับเพราะว่าเอาเอาจริงเคยังไม่รู้เลยครับว่าเคเป็นคนที่ rank สูงที่สุดเพิ่งรู้เมื่อแบบสามวันที่แล้วอะครับแต่ว่าเคก็คิดว่าทุกคนมีโอกาสเท่ากันครับไม่ว่าจะ rank สูงหรือต่ำครับเคก็พยายามไม่กดดันตัวเองครับ
พูดถึงรายการนี้หน่อยค่ะมีความสำคัญยังไงบ้างแชมป์ได้ไปเมเจอร์สองรายการมันมีความสำคัญ
ก็โอ้โฮมีมีความสำคัญเยอะมากครับเพราะว่าหลายๆอย่างรวมกันนะครับอย่างแรกก็คือ Major ครับแน่นอนครับเคเอ่อการที่ได้เล่น The Masters แล้วก็ ยู เอส Open The sorry The Masters และ The Open มันเป็นแบบเหมือนแบบเป็นยิ่งกว่าฝันของเคอีกอะครับโดยเฉพาะได้เล่นในอายุที่เด็กมากเคก็อยากไปครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นแข่งที่บ้านด้วยแหละครับเคก็ก็ต่างกับแข่งเมืองนอกนิดหน่อยครับ
งั้นขอพูดถึงไหนๆก็มีตั้งร้อยยี่สิบคนสามสิบกว่าประเทศมีประเทศไหนที่น่ากลัวไหมคะในรายการ
เคก็ทุกประเทศก็มีนักกอล์ฟเก่งทุกประเทศแหละครับแบบคนไทยก็มีเยอะประเทศแบบจีนญี่ปุ่นเกาใช่ไหมที่เห็นชนะมากสุดก็มีจีนญี่ปุ่นเกาหลีครับแต่ว่านักกอล์ฟออสเตรเลียเคก็เคยตีได้หลายตีด้วยหลายคนเคก็รู้ว่าเขาตีได้ดีครับก็คือทุกประเทศมีมีนักกอล์ฟดีเด่นของเขาทุกประเทศแหละครับ
งั้นสุดท้ายค่ะฝากขอแรงใจเชียร์จากแฟนๆกอล์ฟหน่อยค่ะ
ก็ขอให้เอ่อแฟนๆกอล์ฟตามเชียร์นะครับแล้วก็คิดว่าแมตช์นี้มันเป็นแมตช์ที่แบบยิ่งใหญ่จริงๆครับมันเป็นแมตช์เยาวชนของเอเชียที่มาตีด้วยกันเยอะแล้วถ้าใครได้โอกาสมาดูเคก็เอ่อเชิญชวนให้มาดูครับ
ขอบคุณนะครับโชคดีนะครับ
สวัสดีครับ